สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการ
ชุมชน
คนหัวร้อนเพราะตัวอักษร
ไม่มีเสียง
เราจึงมามอบเสียง
ให้ตัวอักษรครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็
ไม่ได้ช่วงต้องต่ำกว่านี้
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็
ต่ำกว่านี้นิดนึง
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะลงกันตามปกติ
ช่วง
ช่วงที่ผ่านมานะครับ
คือเสียงต่ำแต่คุมโทนช่วง
มึงเองเลยนะกัน
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็
พ่อมึงตาย
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายล่าสุดนั้นอย่างที่ทราบกันแฟนๆค่อนข้างเดือดเก้าอี้ของมูรินโญ่ก็ร้อนด้วย
ร้อน
Three for me.
ขี้โม้จริงๆก่อนจะไปติดตามเรื่องของแมนยูเรามีอีกหนึ่งเรื่องราวให้ต้องติดตามกันมีแฟนหัวร้อนจากเกมเกมหนึ่งเกมนั้นก็คือลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีนั่นเองครับ
ซึ่งแม้ผลออกมาเสมอก็ยังจะมีความหัวร้อนจากแฟนบอลอยู่คอมเมนต์แรกจากคุณ
คุณธนกฤษคอนฟิลส์
โถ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 เล่นรอโดนแบบนี้สมควรแล้วที่จะเสมอไม่แพ้ก็บุญแล้วเปิดพื้นที่เนี่ยนะให้เขาเข้าทำหลายจังหวะถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยมันคมอย่างมีดห้าเม็ดไอสัตว์
ขี้โม้จริงๆ
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณซีซ่าจารุวัฒน์ใจความว่า
จะจบอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงดีเกินโอ้โหจังหวะสวนกลับไปควรได้ตั้งหลายลูกนะโมราต้าเนี่ยก็ลงมาหาเหี้ยอะไรทำอะไรไม่ได้สักอย่างกูสงสารกองเต้กับอาซาจริงๆประมาทไปนิดเดียวสู้ๆ CFC
คอมเมนต์ต่อไปมาจากกะเพราหมูกรอบไข่ดาวหิวเลย
เชลซีแม่งแบบเล่นเหมือน10คนอ่ะชิลูกับโมราต้านะแม่งเหมือนแบบลงมาให้ครบๆอ่ะตัวจริงๆเนี่ยไม่มีประโยชน์ส้นตีนส้นมืออะไรเลยสำรองทั้งสโมสรบาร์คลี่ก็แทนตัวจริงไม่ได้เปลี่ยนลงมาไม่ได้ช่วยส้นตีนอะไรก็กลายเป็นว่าตัวสำรองเลยนะอีกฝั่งช่วยทีมตัวเองไม่แพ้ถ้าเชลซีอยากได้แชมป์นะฮะตลาดเปิดต้องซื้อเพิ่มโดยเฉพาะกองหน้าถ้าหวังพึ่งจิรูกับโมราต้าไม่มีทางได้แชมป์แน่นอนโค้ชคีย์บอร์ดเลยทีเดียว
เก่งกว่าซารี่อีกครับ
และคอมเมนต์ต่อไปจากคุณปรัชญาบุญสดใจความว่า
ไอสัตว์เลยแม่งกลางสู้ไม่ได้เลยไม่สรรหาเปลี่ยนตัวลงไปวะโอ้โหกูก็นั่งอึดอัดเถอะไอ้เหี้ยแม่งเลยเฮนโดนี่คือใจคอนี่มึงจะไม่พาบอลไปข้างหน้าเลยคือเตะส่งกลับหลังเลยอ่ะไอสัตว์บ้านมึงอยู่จีนไหนไอ้เหี้ยเล่นเป็นอาแปะเลยไอสัตว์ได้หลีกยิงแบบงงๆไอสัตว์ยังไงก็ไม่แพ้แล้วกันในลีกเว้ย โอ้ยโคตรอึดอัดแต่ว่าก็
เซฟมูรินโญ่เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ ครับ คอมเมนต์สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเป็นกลอนดีๆจากคุณขอให้โชคดีฝากไว้ถึงแฟนหงและแฟนผีครับ
หงโดนนำฝูงหมาเตรียมมาเห่าติดป๊อกห้องห้องริดยิงเข้ามุดท่อขี้หนีไปไหนอ่ะ
ขี้โม้จริงๆ
มวนคนทุบ3-1มึงว่าไงติดป๊อกติดป๊อก ริดลงไปยิงเชลซีให้ผีดู ติ๊กติ๊กป๊อก
พ่องเป็นมา
ติ๊กป๊อก
โอ้โหถามพ่อกูเลยทีเดียวพ่อกูสะดุ้งแล้วเนี่ย
จบแล้วนะครับสำหรับแฟนๆหัวร้อนคู่ของเชลซีและลิเวอร์พูลจบเกมเสมอ 1-1 ยังไม่เป็นจ่าฝูงกันทั้งคู่เพราะว่าทีมจากแมนเชสเตอร์เป็นจ่าฝูงนะครับแต่ทีมนั้นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ เละเป็นขี้เรามาดูแฟนๆหัวร้อนกันว่าเขาจะหัวร้อนกันขนาดไหนเริ่มที่คนแรกกันเลยครับฟูไลนี่สกิดพิษงูเห่าสกัดครับไม่ใช่สกิดโทษที
นี่กูบอกเลยถ้ากูขอพรได้หนึ่งข้อเนี่ยนะกูขอให้เฮียมูลโดนไล่ออกตั้งแต่วินาทีนี้เลยซัดบอลพ่องตายกับไม่มีซองอ่ะฮะไอ้เหี้ยเหมือนแต่ละตัวเนี่ยตอนเด็กอ่ะมึงแดกนมหมาแทนนมแม่มึงเหรอฮะนี่ขนาดเจอเวททำให้ควายแม่งยิงแล้วหัวหมูเลยควายหมู
แล้วคอมเมนต์ต่อไปจากคุณสเกียสอนซานซ่าใจความว่า
กูบอกเลยนะมึงออกเถอะไอ้โมไอ้สัตว์มึงแม่งคุมทั้งทีมเขาแม่งไม่กลัวเลยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเป็นกูออกไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยดูบอลกูนึกว่าดูบอลมาต่อไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ย
หัวร้อน และคอมเมนต์หัวร้อนอันต่อไปมาจากคุณบิ๊กครับ
พี่ตูนเนี่ยนะเขาก้าวคนละก้าวทีมเฮียนี่ก้าวทีละแต้มหรือไม่ก็ไม่ได้แต้มปวดหัวก็มึงจริงๆยังไงก็ต้องทำใจเพราะรักไปแล้วให้ทำยังไงสู้ๆละกันไอ้
นี่คือรัก
นี่คือรักแล้ว
แล้วนี่ทำไมรักด่ากว่านี้
ครับ
แล้วคอมเมนต์ต่อไปจากคุณเจปฏิพันธ์
ไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นเจ้าของทีมกูปลดแม่งทีมไอ้สัตว์ปลดคำจะพูด
แม่งอวยพรให้รวยกันเยอะมากเลยครับ EP นี้คอมเมนต์ต่อไปเป็นของคุณโอ๊ตพาเพลิน
โอ้โห ทำทีมคุยมันจัดแผน 5-3-2 เกมรับก็หลุดแดนกลางต่อบอลไม่ติดกองหน้าไม่คมมาซีเอาก็บ้าเลี้ยงลูกกระกูไม่สร้างโอกาสบอกมาเล่นไม่มีใจลินเดเลฟสมอลลิงหลุดตำแหน่งอาจารย์ยังโยนบอลไม่แม่นลูกชอตาไม่สุดทีมขาดสามัคคีไม่ได้ซ้อมตกทางโมไอ้ควาย
ไอ้ยะเชยเชยชอบเหมือนแรปเลย ครับคือคอมเมนต์หัวร้อน ของแฟนๆทั้งหมดใน สัปดาห์นี้นะครับ
ครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าหากผลงานแมนยูยังไม่ดีขึ้นความหัวร้อนเหล่านี้จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในอาทิตย์ถัดไปถัดไปครับถ้าหากท่านผู้ชมเห็นเบาะแสคนหัวร้อนโปรดแจ้งเรามาที่แฟนเพจขอบสนามเพราะตัวอักษรไม่มีเสียง
ฮะ
เพราะตัวอักษรไม่มีเสียง
อะไรนะ
เพราะตัวอักษรไม่มีเสียง
ฮะ
โอ้ยสัตว์เพราะตัวอักษรไม่มีเสียง
โอเคเพราะตัวอักษรไม่มีเสียง
เราจึงมามอบเสียง
ให้ตัวอักษรครับ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับ
คนดู
มึงไอสัตว์โอ้โหจังหวะดีชอบอันนี้คม
ครูอยู่นู่น